สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โมบุญพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยเข้านาบุญแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบุญสงกรานต์เด้อค่ะเด้อ ป้าอรก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว มาดูย่าพานะคะ อันนี้ก็เป็นพี่นะคะ พี่ชายนะคะ ที่เป็นอบตนะคะ <laughs> บุญสงกรานต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบุญสงกรานต์ ป้าอรก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ผ้าเด้อนี่เฮ็ดบุญสงกรานต์ สังกะสีใส่วัดบ้าน
แต่แม่นฮ้อนเนาะเอ้ยเนาะฮ้อนคัก
ฮ้อนก็อดเอา
ฮ้อน <laughs> ได้บุญได้บุญเออได้บุญได้บุญนำกัน จ้า อุ้ยเป็นตะมวนแท้ๆถ้าแม่นบ่ได้เมื่อบ้านน่ะสิไปม่วนนำอยู่ เอา ไปแล้วไปแล้ว มีแต่บุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน้าบุญแล้วหน้าสงกรานต์เนาะบุญสงกรานต์สงกรานต์บ้านเรานะคะ บุญบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย บุญสงกรานต์ ปีใหม่สงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ เพิ่นม่วนกันพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย ถ้าป้าออนบ่ได้กลับนครพนมป้าออนก็สิไปม่วนนำเพิ่นอยู่ มื้อนี้ป้าออนสิกลับนครพนมค่ะ สิกลับบ้านนครพนมเนาะค่ะเนาะ ม่วนนำเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าออนได้ยินเสียงดนตรีบ่ได้พ่อแม่พี่น้องม่วนหลาย นานทีปีหนนะคะ ปีหนึ่งก็จะมีหนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นบุญนะคะ บุญสงกรานต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ก็ไปกันแล้วนะคะ ก็จะรอบบ้านค่ะ คุณ FC รอบบ้านนะคะ รอบบ้านนะคะ ก็ใกล้จะสุดซอยแล้วนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แต่ป้าก็จะเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวกลับนครพนมแล้ว ก่อนที่จะกลับก็ไปแวะสวนก่อนนะคะ ไปแวะสวนก่อนนะคะ
โอ้ย เอาเรื่องเยอะแล้ว โอ้ย ไปไปไปหลับไปครับ
ไป เอามอไซค์ออกมา เอามอไซค์ออกมาเถอะ ฮ้อนหลาย กินน้ำเย็นๆก็ชื่นใจชื่นใจนี่
ฮ้อนตับแล้ว
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ฮ้อนแบบนี้
ตู้ห้องก็เอามอเตอร์ไซค์ไปใส่เนาะ
เจ้าเสียดอีหยัง
เอาไปเก็บมาพริกเลย
อ๋อ
เก็บเข้ามาเด้อ
โอ้ยไปเก็บโลเขาจะไปหดผักข่อยซะก่อน
โอ้ยจังหวะน้ำก็เศร้า
หอยเศร้ามันก็จะได้หดซะก่อนแล้วบ่ทันได้หดอยู่มื้อนี้
โอ้มันบ่ได้หดหรอกครับ
บ้ามันต้องได้หดมันอยู่แล้วล่ะผักหอมผักแหมมัน บ่หดมันก็เด็ดสมอเล่บัว ห่วย
ผู้มาจะไปเก็บ
มาคั่วมาเคี่ยวมาแล้วก็หดเลย
ก็ให้นางแหม่มได้พาไปมอไซค์นี่ดิเอ้าเว้าผิดเนาะ
ม
มอไซค์อีพอไปนะลืมข้าว
อีโบมาจึงไปเก็บ
เออจังหน่อยอีโพมาแล้วก็นางแหม่มก็พาไปแหละแม่
มันฮ้อนใหญ่
เออ แดดมันยังอันบ่ทันได้อันนั้นแม่
คนน่ะสิตาย
เออแดดมันยังทันได้อ่อนอยู่ตอนนี้น่ะนะให้แดดอ่อนจักหน่อยก่อน เออเดี๋ยวข่อยไปรดน้ำจักประมาณชั่วโมง ชั่วโมงเนี่ยข่อยก็ พอดีแล้วสิเจ้าก็ไปเก็บ เก็บแล้วสิเอามักพริกมักมาดเอามักทั่วมักแตงก็ได้เออเก็บเอา ไปเถอะไปเอามอเตอร์ไซค์ออกมา กุญแจก็บ่แม่นอยู่นำมอเตอร์ไซค์น่ะบ่
มั่วเอ้ยเมียมั่ว
หมวกกะอยู่หน้าก็มี อันเด้หมวกอยู่ในหม่องเสื้อข่อยในเฒ่าเสื้อลายข่อยนั่น เสื้อลายข่อย มาดูย่าพานะคะ หัวเราะคิกๆอยู่หัวเราะใครเนาะเนาะ
อะไรเนื้อหลอกเพลง
คุณย่าพาหัวเราะใครเนาะเนาะคุณ FC ย่าจะหัวขวนไผ
มันใช่
หัวขวนพญาสั้นโอ้
แล้วหลอกเพลง
อ๋อหัวขวนพญาสั้นร้องเพลงอ๋อ เบิ่งเอาค่ะคุณ FC ย่าพาเพิ่นหัวขวน หัวขวนอัน พญาสั้นว่าสั่นร้องเพลงว่าสั่น ค่ะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูคุณย่าพานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ